สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่บริษัท Good Top Up ครับวันนี้นะครับผมอภิเดชการงามเลิงนะครับหรือน้องก้องการนะครับผมก็อยู่กับ แขกพิธีกรรับเชิญอีกหนึ่งท่านครับเป็นเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางชั้นนำนั่นเองนะครับอ่าวันนี้ผมก็อยู่กับคุณปัณกันนะครับพรรัชชัยนะครับหรือพี่เชอรี่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตเรียกพี่เชอรี่ละกันนะครับ
ยินดีค่ะ
อ่าวันนี้ก็อยู่กับพี่เชอรี่เป็นเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์นะครับเจ้าของบริษัท เอฟ วาย พี Brand นะครับอ่าเป็นเกี่ยวกับเครื่องสำอางแบบไหนบ้างครับอ่าเดี๋ยวช่วย
อ่ะเครื่องสำอางของเราจะเน้นในเรื่องของอ่าฝ้านะคะฝ้ากระนะคะ
อธิบายนิดนึงนะครับ ตัวนี้
อย่างตัวนี้นะคะอ่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของอ่าหน้าเป็นฝ้าหน้าไม่ใส
หน้าไม่ใส
นะคะ มีปัญหาที่แบบมีปัญหาเยอะมากนะคะ ใช้ตัวนี้ before after ชัดเจนมาก
Before after ชัดเจนผู้ใช้และเห็นผลจริง
ค่ะ ใช้แล้วเห็นผลจริงค่ะ
นะครับผม
อันนี้ท้าพิสูจน์ได้นะคะ
ครับแล้วก็ตัวตัวตัวนี้ล่ะครับผมมันต่างกันยังไงครับสองตัว
ถ้าตัวนี้อ่าสำหรับคนที่ผิวบอบบางนะคะ ฝ้ากระหน้าใสเหมือนกันนะคะ แต่คนที่เป็นน้อยหน่อยนะคะ แล้วก็ผิวบอบบาง
ผิวบอบบาง
นะคะสามารถใช้ชุดนี้ได้เลย
ครับผม
ค่ะ
ก็ตัวนี้นะครับใช้ได้กับทุกสภาพผิวใช่ไหมครับผลิตภัณฑ์แล้ววันนี้คิดยังไงครับที่เอาผลิตภัณฑ์ชั้นนำในเรื่องของแบรนด์เครื่องสำอางชั้นนำเอามาเข้ากับบริษัท
ใช่ค่ะใช่
Good Top Up ครับ
วันนี้นะคะในส่วนของ Good Top Up เนี่ยจะมีระบบของ โอ เอส โอ นะคะซึ่งเป็นเครือข่ายของประชาชนเนี่ยมี
ใช่ครับ
center แล้วก็สาขาทั่วประเทศนะคะ เราเอาเครื่องสำอางนี้ เรามีความรู้สึกว่าเราได้ช่วยเหลือประชาชนนะคะ ลดต้นทุนแล้วก็ไม่มีในเรื่องของลดการโฆษณานะคะเราสามารถจากโรงงานโดยตรงกับผู้ใช้ผู้บริโภคได้เลย
อ่า กับผู้ใช้ผู้บริโภคเลยครับผมแล้วก็สามารถซื้อได้ทุกพื้นที่เนื่องจากบริษัท
ใช่ค่ะ ใช่
Good Top Up มีสาขาทุกทั่วทุกจังหวัดนั่นเองนะครับแล้วก็มี
ใช่ค่ะ ใช่
center นะครับตอนนี้สมาชิก Good Top Up ก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็วันนี้ก็เข้ามาดูแลสุขภาพผิวหน้าให้กับบริษัท
ค่ะ
Good Top Up ของเรานะครับโดยแบรนด์ผลิตภัณฑ์ชั้นนำเจ้าของบริษัทมาเองนะครับดีลกับบริษัทโดยตรงนะครับผ่านระบบ โอ เอส โอ ของเรานะครับวันนี้ผลิตภัณฑ์ดีๆทั้งหมดนี้นะครับจะเข้ามาอยู่ท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สั่งซื้อกับตัวแทนบริษัท Good Top Up นะครับหรือ center ของ Good Top Up ได้ทุกที่นะครับซื้อผลิตภัณฑ์ตรงนี้แล้วมันดีอย่างไรได้รับ เขาเรียกว่ามีเงินปันผลทดแทนให้ตามที่เราวางไว้เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆพร้อมกับเจ้าของบริษัท เอฟ วาย พี ครับฝากแบรนด์ผลิตภัณฑ์ไว้ด้วยครับผมอ่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ